ครับ 1 สิงหา 2567 มาลงให้แล้วครับ ดูสิครับว่าจะเป็นอะไรครับ ถ้าเห็นแล้วว่าเป็นอะไรก็เอามาเม้นลงแบ่งปันกันด้วยนะครับ อาจจะเห็นไม่เหมือนกัน เม้นไว้แบ่งปันกันครับ นี่ครับ 1 เดือนสิงหา 2567 ครับ มาลงให้แล้ว นี่ครับเห็นเป็นอะไรตัวไหนครับเม้นแล้วแบ่งปันกัน ถ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะมาลงให้ ทุกๆงวดครับ ครับ กดแชร์เพื่อแบ่งปันกันด้วยครับงวดนี้อาจจะ3ตัวตรงเลยก็ได้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ